สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักโดยทั่วไปนะคะ ให้กับคนที่เกิดในราศีมังกรนะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนาราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่สิงสถิตอยู่ในมังกรสามารถดูได้หมดนะคะ ไม่ได้จำกัดว่า ไม่ไม่ไม่เอาที่คุณสบายใจเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นการดูแบบทั่วไปไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะ พลังงานก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้เป็นคุณหรือเขา vice versa นะคะ ขอให้รับไปเฉพาะพลังงานบวกเท่านั้นนะคะ และไพ่นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ โอเค งั้นเบนจะมาเริ่มกันดูเลย เราจะมาเริ่มกันดูเลยนะคะว่า พลังงานหลักนะคะ ที่ผ่านมาตอนนี้หรือว่ากำลังจะถึงเนี้ย immediate future ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นยังไงกันบ้าง ขอเช็คพลังงานหลักนิดนึงค่ะ The World Anxiety นะคะ อีกสองใบ Calling in your soulmate Engagement เนาะ โอเค พลังงานหลักๆนะคะ โดยรวมๆของชาวราศีมังกรลัคนามังกร คือแม่มองว่าในตอนนี้มันอาจจะมีใครนะคะ ในในคนในราศีนี้นะคะ เหมือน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 ตอนนี้คุณมีความรู้สึกแบบ anxiety อะแบบมีความรู้สึกกังวล มีความรู้สึกแบบ บางอารมณ์ก็รู้สึกเหงา บางอารมณ์ก็รู้สึกดี อะไรประมาณนี้นะ มันมีอารมณ์ของคนที่บางครั้งเนี่ยรู้สึกอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณในตัวของคุณนะคะ บางคนนะคะที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเศร้าตัวเองเหงาตัวเองเหมือนแบบว่าไม่โอเค แล้วในตอนนี้เหมือนกำลังอยากที่จะมองหาโอกาสอยากจะให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป คุณคุณคุณเหมือนเหมือนบางคนอาจจะรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมามันรู้สึกอึนๆมันรู้สึกแบบยังไงบอกไม่ถูกอะในในในชีวิตของคุณในตัวของคุณอะแต่เหมือนมันจะมีอะไรที่มันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือตัวคุณเองในขณะนี้ก็เริ่มที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะคืออารมณ์เศร้าอารมณ์เหมือนแบบว่าไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นมาแล้วมันมันเหมือนแบบ ฉันจะทุกข์ไปทำไมวะ ฉันจะ จะอะไรอย่างเงี้ยไปทำไมนะคะ เนาะ บางคนอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณในตอนนี้ เป็นลักษณะเหมือนฉันได้เจอ soulmate ฉันเจอคู่ของเขา หรือบางคนคือเหมือนแบบเจอคนที่คุณรู้สึกว่าคุณเคยอธิษฐานขอพร อยากจะให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ เนาะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า จากคนที่เคยเศร้าคนที่อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ เริ่มที่จะดีขึ้น เริ่มที่จะรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตเราที่ผ่านมามันก็อาจจะแบบไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันเริ่มที่จะเห็นคนดีๆ หรือ หรืออะไรดีๆเข้ามานะคะ คือ คือ คือตอนนี้ สองใบนี้ขึ้นมา calling in your soulmate กับ engagement น่ะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย มันรู้สึกว่าเหมือนคุณจะเริ่ม เริ่มเห็นอะไรดีๆ เกี่ยวกับคนที่เขาเข้ามาหาคุณหรืออะไรประมาณนี้นะ ชาวมังกรนะคะ เออ คือบางคนอาจจะคบกันมาสักพักนึงแล้ว รู้สึก รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะต้อง มันอาจจะต้องคือไปถึงอีก ไปถึงอีกขั้นหนึ่งแบบเปลี่ยนไปอีกขั้นหนึ่งจากการที่แบบเริ่มคุยเริ่มคบอาจจะมีการเปลี่ยนสถานะเป็นแฟน บางคนอาจจะจากแฟนอาจจะเริ่มมองหา เริ่มจะมองอนาคตด้วยกันนะคะ แต่งงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคุยกันเรื่องที่จะแบบมาอยู่ด้วยกันหรืออะไรแบบนี้ให้มันดูแบบมี commitment ที่สูงมากขึ้น เนาะ อืม หรือบางคนอย่างที่ อย่าง อย่างที่บอกไปคือเหมือนแบบว่า อาจจะรู้สึกบางคนนะคะ ส่วนหนึ่งของมังกรอาจจะรู้สึกว่าการที่ การที่คบกับ กับ กับใครสักคนหนึ่งตอนนี้มันทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค ไม่สบายใจนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาใช่เหลือเกิน แต่มันมีปัญหามากเหลือเกิน หรืออะไรแบบนี้ คุณอยากที่จะแบบ อยากให้แบบมีอะไรสักอย่างมันเปลี่ยนไปอะ อารมณ์มันประมาณนี้นะคะ อืม เหมือนตอนนี้อาจจะแบบคิดมาก รู้สึกเครียดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะเป็นไปทางไหนอะไรประมาณนี้ด้วยนะ งั้นขอเช็คนะคะว่าอารมณ์ความรู้สึกตัวตนนะคะ ของชาวมังกร ลัคนามังกรตอนนี้นะคะ แนวโน้มของคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อารมณ์ความรู้สึกชาวมังกรค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย Justice The Empress The Fool Queen of Wands แล้วก็ Knight of Pentacles นะ จริงๆแล้วคุณแบบค่อนข้างที่จะโอเคใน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 ชีวิตของคุณเองเนาะ เหมือนตัวคุณต้องการอิสระ ต้องการ คือไม่ใช่ต้องการอิสระ คือต้องการการเปลี่ยนแปลงอะ The Fool เหมือนคุณรู้สึกว่า ฉันไม่อยากอยู่อะไรแบบเดิมๆอีกไปแล้วอะนะคะ The Empress กับ The Queen of Wands เนี่ย คือมันมองคุณรู้สึกตอนนี้คุณเป็นคนที่แบบมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีเสน่ห์ค่อนข้างสูงเนาะ เหมือนคุณกำลังมองหา opportunity ใหม่ๆ มองหาโอกาสใหม่ๆ คุณอยากที่จะแบบ มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะคะ ใน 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 ในชีวิตของคุณ ในตัวของคุณเองในตอนนี้ ตัวตนและความรู้สึก นะ คือ ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะเต็มอิ่ม ค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะมีความสุขอะ อืม ค่อนข้างที่จะมีความสุข บางคนอาจจะมีแบบแนวโน้มความคิดอยากจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ สิ่งที่คุณกำลังคิดตัดสินใจอยู่มันเป็นเหมือนแบบว่าโอกาสใหม่ๆ ที่แบบว่า เฮ้ย ฉันอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ฉันกำลังดูอยู่ว่ากำลังชั่งใจอยู่ว่า สิ่งที่ฉันจะเลือกที่ฉันจะทำเนี่ย มันจะเป็นไปยังไงนะคะ บาง บางคนเหมือนแบบว่าพยายามเหมือนแบบปิดตาข้างเดียวอยู่เนาะ อะไรที่คุณเหมือนรู้สึกว่า ไม่โอเคก็แบบปล่อยๆผ่านมันไปเนาะ อืม แบบไม่อยากที่จะแบบสนใจอะไรแล้ว อยากจะเลือกมองในสิ่งที่ตัวเองอยากมองแล้วมีความสุขมากกว่าอะไรแบบเนี้ย เหมือนให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับ กับ กับสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัว สิ่ง สิ่งที่ตัวเอง สิ่งที่ตัวเองรักมากกว่า อะไรประมาณนี้ นะคะ อืม เหมือนตัวคุณเองอะ หากใครเข้ามานะคะ ในตอนนี้เม้นก็มองว่า คุณก็อาจจะยังไม่อยากที่จะคอมมิตอะไรกับเขามากนัก คุณยัง ยัง ยังรู้สึกว่าใช้ชีวิตที่มี ที่แบบกึ่งโสดกึ่งมีใครอะไรแบบนี้ดีกว่าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ชาวมังกร เนาะ โอเค งั้นเม้นขอดูนะคะว่าหากชาวมังกรมีคนคุยด้วยอยู่ตอนนี้ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง Ten of Pentacles Seven of Swords Justice อืม Ten of Cups แล้วก็ The Tower มันเหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันระหว่างคุณสองคนหรือเปล่าคะ เนาะ คือ คือเม้นมองว่าเขาก็มีไพ่ Justice เข้ามาเหมือนตอนนี้เขาก็ ตัวเขาเองก็ยังอยาก คือเขาเองก็เหมือนแบบว่ากำลังตัดสินใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาเองอะไพ่ Ten of Cups ขึ้นมา ไพ่ Ten Pentacles ขึ้นมา คือเหมือนว่าตอนนี้เหมือนเขาก็อยากที่จะแบบ เขาก็คิดอะ คิดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว คิดเกี่ยวกับเรื่อง สถานะความเป็นอยู่ แต่เหมือนบางอย่างในใจเขา เขายังรู้สึกว่าเขายัง เขายังคิดไม่ได้นะคะ แล้วก็กับคนคนนี้เนี่ยเป็นแบบอาจจะเป็นส่วนหนึ่งใน ในคนกลุ่มส่วนหนึ่งใน กลุ่มคนส่วนหนึ่งในราศีมังกรน่ะ ที่เบนอาจจะรู้สึกว่าคุณสองคนอาจจะมีเรื่องทะเลาะ หรือเขาแบบมาชวนทะเลาะ หรือมาชวนมี มีปากเสียงหรืออะไรกันเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของคุณทั้งคู่หรือเปล่า นะคะ อืม มันมีอะไรที่เกี่ยวกับ กับการเป็น เป็น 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 เป็นคู่เป็นครอบครัว ที่คุณสองคนจะต้องมา มา เขาเรียกอะไร มา มาคุยกัน มาตัดสินใจกันว่าจะเอายังไงอะนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ บางครั้งคนคนนี้เขาอาจจะทำตัวเหมือนคุณ ไว้ใจเขาไม่ได้ หรือ หรือเชื่อใจเขาไม่ได้ หรือว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขารู้สึกเชื่อใจคุณไม่ได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้แสดง ว่าคุณอยากที่จะแบบ commitment หรือว่าสร้างหลักปักฐานอะไรกับเขาอะ จนเขารู้สึกว่าแบบจะเอายังไงกันแน่ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ หากคุณเป็นคนที่มีครอบครัวกับเขาแล้ว คุณอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เอกสารทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองอะของทั้งคู่ที่คุยกัน อะไรประมาณนี้อะค่ะ เนาะ ตัวเขานะคะ ขอดูนะคะว่าตัว ตัว ตัวคนคนนี้ลึกๆแล้ว เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณ กับชาวมังกร คือเบ้นมองว่าตัวคนคนนี้เขาคิดเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัวมากกว่าคุณนะ นะคะ เขา เขาคิดถึงเรื่อง เรื่อง เรื่อง เรื่องประ ประมาณแบบอยากสร้างครอบครัว อยากมีครอบครัวมากกว่าคุณ อันนี้สลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ ชาวมังกรนะคะ พลังงาน อันนี้คืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดก็ได้เนาะ อืม นะคะ แล้วอีก อีก อีกพลังงานหนึ่งแถวนี้อาจจะเป็นเขาอะไรแบบเนี้ยนะ อืม ขอดูความรู้สึกที่ ซ่อนเร้นอยู่นะ hidden truths นะคะ ของเขาเป็นยังไง I regret lying to you. I can't stop thinking about you. Sometimes I stay awake thinking about you นะ คือ ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นมาระหว่างคุณสองคนนะคะ อาจจะมีอะไรที่เขาพูดไม่จริงกับคุณอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่เขารู้สึก แย่นะ เขารู้สึกผิดในสิ่งที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ อ่า พูดความจริงหรือว่าโกหกคุณไปหรือบอกอะไรกับเขาอาจจะไม่ได้โกหกแต่เขาอาจจะบอกไม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขารู้สึกว่า ในตอนนี้เขารู้สึกไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นได้ ไม่สามารถที่จะหยุด เอิ่ม คิดถึงคุณน่ะ หากคุณสองคนไม่คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าบางครั้งแม้กระทั่งเวลาที่แบบเวลานอนอ่ะ เขายังรู้สึกนอนไม่หลับอ่ะ เพราะคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณสองคนอยู่ นะคะ งั้นขอเช็คแนวโน้มนะคะ แนวโน้มว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ระหว่างคุณและเขานะคะ ชาวราศีมังกร ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กับเขาและคุณนะคะ มันมีคนที่เหมือนอย่างตอนแรกพูดออกมา มี anxiety คือคนที่รู้สึกเครียดๆกังวล นะคะ อืม พลังงานมันมีอยู่ตอนนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรเอ่ย แนวโน้ม Page of Swords Ten of Wands แล้วก็ Five of um, Wands นะคะ อีกสองใบ อีกสามใบขอโทษที Intersection Cupid Freedom เนาะ คือโดยรวมๆแล้วนะคะ ชาวมังกร คือตอนนี้มันมีคนที่อาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจ นะคะ อาจจะไม่เชื่อใจอะไรสักคนหนึ่งอยู่ มันมีอารมณ์ของคนที่จะต้องตัดสินใจเหมือนเป็นทางอะ เหมือนมันอยู่ใน ในช่วงระหว่างความสัมพันธ์ที่ จะต้องตัดสินใจแล้วอะว่าจะเอายังไง บางคนบางคู่ยังรู้ รู้สึกว่าบางคนหนึ่งก็ยังรู้สึกรักอิสระ แต่อีกคนหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะผูกพัน รู้สึกรักเขาเหลือเกิน อยากจะคอมมิตกับเขาเหลือเกินนะคะ เหมือนมันยังมีอะไรที่เราสองคนจะต้องตกลง จะต้องเหมือนแบบยังไฟกันอยู่อะ ยัง ยังรู้สึกยังสับสน ยังมีความสับสน ยังมีความรู้สึกว่า เราจะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ต่อกันไปได้ยังไง นะ อืม คือ คือ คืออารมณ์มันแบบเหมือนคนที่แบบ อยากจะเดินหน้าต่อ แต่ก็รู้สึกว่ายัง คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบทำแบบนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังตัดสินใจแบบนี้ไปแล้ว แต่ยังก็ยังหันหลังกลับมาว่าสิ่งที่ตัดสินใจไปมันถูกไหม หรืออะไรไหม หรือว่า หรือบางคู่อาจจะยังรู้สึกว่ามันอยู่ในช่วงระหว่างของการตัดสินใจอะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันดีนะคะ พลังงานโดยรวมใน ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ธันวา มันจะเป็นประมาณนี้ มันยังรู้สึกมีอะไรที่ตีตีกันสับสนกันอยู่นะคะ มันจะเป็น แต่ว่าคุณสองคนก็ยังรู้สึกว่า ยัง ยัง ยังรู้สึกยังจะอยากจะฝ่าฟันไปได้อะ ยังพยายามที่จะไปเดินหน้านะคะ พยายามที่จะเดินหน้าฝ่าฟันมันไปด้วยกันอยู่ เนาะ อืม เพราะมันยังมีความรักต่อกันทั้งคู่ แต่ว่าแม้ แม้ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงระหว่างการตัดสินใจ ว่า ความสัมพันธ์นะคะ relation relationship ของเราจะไปในรูปแบบไหนนะคะ ในสเต็ปต่อไปอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ชาวมังกรขอบคุณมากที่ตามชมกันวันนี้ สวัสดีค่ะ